สาวแว่นคนนี้คือผีที่ตายด้วยอุบัติเหตุ ผ่านมาหลายเดือนครอบครัวของเธอเริ่มทำใจได้กำลังปล่อยวางและจะย้ายไปอยู่ที่อื่น เมื่อเธอกำลังจะถูกลืม ร่างกายก็เริ่มจะสลาย เธอมีเวลาแค่ สามสิบ วัน เธอจำเป็นต้องไปสมัครสอบคัดเลือกเพื่อเข้าองค์กรผี ถ้าหลอกคนได้มากทำผลงานได้ดี มีชื่อเสียง องค์กรก็จะออกบัตรอนุญาตในการหลอกให้ ที่สำคัญถ้ามีใบอนุญาตนี้ ร่างกายของเธอก็จะไม่สลายหายไป แต่การคัดเลือกเธอไม่มีความสามารถในการหลอกคนเลยทำให้สอบไม่ผ่าน แต่จู่ๆก็มีเอเจนซี่มาติดต่อเธอ สาวแว่นก็เลยตอบตกลงทันที
有才华的鬼自然会被看见，没有实力的才会耍那些小把戏。
เอเจนซี่นี้เป็นคนของเคที่ ผีสาวห้อง สี่หนึ่งสี่ผู้ที่เป็นตำนาน
我们的诅咒已经已经扩散到二十万人次了。
แต่ก็กลายเป็นดาวดับเพราะเจสสิก้าศิษย์รักของเธอหลอกคนได้เก่งกว่า
我们希望实在的哥哥小心要被淘汰哦。
และหักหลังเธอดังและแยกวงออกไป ทำให้เคที่ต้องปั้นสาวแว่นให้กลายเป็นผีซุปตา
第三十六届金鬼奖最佳女鬼奖
ให้ได้รับใบอนุญาตเพื่อจะได้ไม่ต้องสลายหายไปและต้องไปแข่งกับเจสสิก้า
得奖的是。
ศิษย์ทรยศ เพื่อเอาชื่อเสียงของเธอกลับคืนมา เรื่องราวจะวายป่วงขนาดไหน ไปดูกันได้ที่ Netflix เด้อ